เย็น
เราไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แล้ว
ใครมาก่อนได้ก่อน
ก็เป็นภาษา Spanish กับ Japanese นะครับ มาถึงบทเพลงที่3นะครับบทเพลงที่3ความยากก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่า2เพลงที่ผ่านมานะครับและเพลงนี้ก็เป็นภาษา Spanish อีกเช่นเดียวกันนะครับ
หลินต้องมา เป็นหลินร้อง
สองนักล่าฝันต่อไปนี้ จะตีโจทย์เพลงนี้ทั้งในเรื่องของการร้องและการแสดงอย่างไรพบกับ Kacha V3 หลิน V7
โอ้ยขนลุก
มัคคาเรน่าครับ
พอพูดชื่อปุ๊บไอ้ยขนลุก มันจะรอดไหมน่ะ
อาจารย์ฮ่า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 
อ่าโอ้
ลืมเพิ่มมากอ่ะ ลืมเพิ่ม
โอ้สะดุ้ง
งองอ
มาก
โอ้ย
งอตัว
ตายไปเลยพี่คาถา
งอ
เอาเลยพี่คาถา
น่ารัก
หน้า
ไป
เก่งผู้หญิงอะ
นี่ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาอะไรนะ ไม่ ผู้ชายชอบใส่เอว
ผู้ใหญ่บ้านนี้เอวดี อ่า โอ้ขาสวย ขาสวย
มันยากเหมือนกันนะ คือต้องพูด
ต้องทำต้องพูดด้วยต้อง acting ด้วยต้องเต้นด้วย
อะไรที่ตัวเองไม่รู้เรื่องแต่ต้องมีอารมณ์อ่ะ
ใช่ เขาบอกให้ทำเขาทำ
ขาเดือดเลย
เต็มมากอ่ะเต้นเต็มมาก
อ่า
อายลูกอาย
ข้างหลังเขาร้องว่าไงนะอายอายเหรอ
อาย
ไอไหมไอไหม
อายไหม
อาปาก
ไอไหม
อายไหม
อย่า อาปากทำไม
กระชายเต้นเต็มกว่าเหลนอีกอ่ะ
อาปาก
มีข้าวอะไรอ่ะ ตอบ ตอบเลย ไม่ได้ไปหลินไม่ร้องเลย
แน่นอน
สวยเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
แล้วก็ชา เหมือนแต่เอาพลังอ่ะขอพลังก่อนขอพลังใส่
คชา V3 และลิน
ติดต่อไป
V7 ครับ
ร้องเนื้อถูกกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าส่วนใหญ่จะไปผิดก็ไปผิดตรงเนื้อสเปนนะครับ
เขาไม่ออกนะ
แต่ว่า
มาการิน่าทันอ่ะ
เขาเอ๊มาการีนาโอเคเพราะว่าไม่มีใครรู้เรื่อง
มา มาการิน่า แต่นี่ก็งงๆไปก่อน
ซึ่งเราตรงนี้เราไม่วัดกันเพราะว่าเราให้กินยาคนละขวดไม่ได้มาวัดเรื่องร้องนะ ตอนนี้ Kacha เริ่มมีหน้าที่สองแล้วนะ
เออแต่นี่
เริ่ม
Kacha เต้นเยอะกว่าหลินอันนี้เต้นแบบว่าเต้นเยอะมากดี
เนี่ย ฮะเต้นเยอะ แต่เต้นเยอะเนี่ย ไม่ได้หมายความว่า ต้องเต้นแรงนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดได้ดู ไอ้เจ้าตะแก่สองคนที่ร้องเพลงเนี้ย เคยเห็นใช่ไหมในมิวสิกวิดีโออ่ะมันนิดเดียวเองอ่ะมันเต้นเนี่ย มันนิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวนี่พี่ก็เต้นไม่เคยเป็นพี่เป็นทำเป็นแต่โขน แต่ว่าคือมันนิดเดียวเองแล้วมันแบบดูสนุกอ่ะ
แต่ inner เขาสูง
คือไม่จะ inner มันได้อย่างมันอย่าง Kacha ที่เต้นเมื่อกี้เนี่ยนิดเดียวเองนะ ทำไมนิดเดียวแล้วทำไม commentator ก็ชมว่าเฮ้ย ทำไมเต้นดีนั่นแหละมันอยู่ที่จาก inner ออกมาเนี่ยมีของออกมาแล้วแต่ อันนี้ต้องฝึกต่อไปคือ สายตา ตอนนี้ยังสายตาเดียวอยู่ ตอนนี้หน้าเริ่มเป็นสองหน้าเริ่มมีหลายหน้าเพิ่มขึ้นแล้วเริ่มมีหน้าเพิ่มขึ้นแล้ว ตาเดียวคือ การโฟกัสเนี่ยเดี๋ยวดูจริตจะก้านอย่างเนี้ยเดี๋ยว
<laughs> ทำไมต้องเอาหนูอ่ะ
เวลาเรามองกันเนี่ยมันแบบ มันมีทีนี้พอเราอาจจะกังวลปุ๊บ พวกเรายังโฟกัสสายตาพวกเราหลายๆคนนะโฟกัสสายตายังไม่รับ มันเป็นอย่างนี้
มัน nervous มันตื่นเต้นมันยังอะไรอ่า
มันตื่นเต้นด้วย แล้วมัน ซึ่งภาษา ง่ายๆเมื่อก่อนเขาเรียกตื่นเวที
ค่ะ
พวกตื่นเวทีเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งยังมีอาการอยู่บ้าง แต่ว่าอาการนี้ไม่ใช่รักษาง่ายๆนะ
ต้องใช้เวลา
คือมันต้องใช้เวลาและมันต้องแบบขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าฉันนั่งอยู่ที่บ้านอ่ะ
ต้องชินต้องรู้สึก comfortable
ต้องชิน
ใช่
พี่ไม่ได้ขึ้นเวทีบ่อยหรอกแต่ว่าพอนั่นปุ๊บเรารู้อย่างเดียวคือ ไอเนี่ยบ้านเราเนี่ย นี่เวทีของเรา เราจะคุยกับคนนี้ก็ได้จะคุยกับคนนี้ก็ได้
อืม
ตาเรามองตรงเรายิ้มให้เราเริ่มไอเนี่ยอันนี้พวกนี้เนี่ยมันเป็น ความเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเกิดขึ้นเองแล้วมัน ถ้าเป็นปุ๊บเนี่ยมันจะบอกไอ้คนนี้มันทำไมมันมีเสน่ห์มันเนี่ยมันมาจากตรงนี้ทั้งนั้นแหละแต่ตอนนี้มันกำลังเริ่มมาแล้วเมื่อกี้เปิดเพลงแรกๆบอกเขาไปแล้วว่า
อ่า
opening act opening scene เนี่ย
ค่ะ
จากวีคแรกถึงวีคนี้เนี่ย ต่างกันมาก
ต่างกันมาก
ต่างกันมากคือกำลังมันพลังมันมีมายังไงไม่รู้ว่าคือ คนดูเขาไม่รู้หรอกว่ามัน บางทีว่าไอ้วีคแรกที่เปิดออกมาปุ๊บก็
ก็ดูไปอย่างนั้น
เราอาจจะบอกว่าอ้าวเขายังไม่ได้เป็นแฟนโอเคก็เป็น
เขายังไม่ได้ปลื้ม
ไม่ปลื้มก็เป็นไปได้แต่ว่ามันคนละเรื่องนะกับการที่แบบดูแล้ว โอ้โหมัน
พลังมันส่งให้มันถึง
มัน เวทีเนี่ย คน5 คน7 คนมายืนเนี่ย กับอีกวันหนึ่งอีกคน5 คน7 คนที่มัน train มาแล้วเนี่ย
ไม่อยู่
พลังมันต่างกันเยอะมากนะว่าเห็นได้ชัดมากอยากให้เห็นแบบนี้ไปจนถึงวันรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย อีกเดือนนึง
โอเคมีอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
โอเคหาย
หายใจก่อนหายใจก่อน
เหนื่อยก่อน